สูตรแป้งหอยทอดทำสูตรนี้ได้รสชาติแป้งอร่อยกรอบนอกนุ่มในดูพี่น้องดูไอ้ยอน่ากินอย่างแรงนี่ทีนี้มาดูสูตรผสมแป้งแป้งทอดกรอบ300 กรัมแป้งอเนกประสงค์200 กรัมแป้งมัน50 กรัมพริกไทยป่น2ช้อนชาผงปรุงรส2ช้อนชาเกลือ1ช้อนชาซีอิ๊วขาวให้มีความหอมใส่ไป1ช้อนโต๊ะแล้วก็ทยอยเติมน้ำเย็นลงไป ทีนี้ก็ตีแป้งให้เข้ากับส่วนผสม ความข้นของแป้งเนี่ยก็มีส่วนกับความกรอบถ้าหากว่าเราอยากได้กรอบมากก็ผสมแป้งให้เหลวแต่ถ้าอยากได้แบบนุ่มๆเลยก็ผสมแป้งที่ข้นหน่อยผสมน้ำไปประมาณ1 ลิตรพอดีก็จะได้ความข้นที่น้อยกว่านมข้นถ้าเรายกมาแบบนี้แป๊บหนึ่งก็ขาดนะก็เป็นว่าใช้ได้แล้วทีนี้ก็จะพักแป้งไว้ครึ่งชั่วโมงเป็นอย่างน้อย พี่บ่าวพักแป้งไปประมาณครึ่งชั่วโมงมาถึงขั้นตอนการทอดนะก็ใส่น้ำมันลงไปประมาณ5ช้อนโต๊ะได้เปิดไฟกลางค่อนไปทางแรงก่อนใช้นะเราก็ต้องมาคนแป้งแบบนี้คลุกไปแล้วก็ใส่ลงมา อีกสักครึ่งหนึ่ง ประมาณ100 ml ทีนี้ก็เอาหอยใส่ลงไปตามชอบเลย ถ้าใครจะใส่กุ้งก็ได้ ใส่ต้นหอม คนๆพอเข้ากันแบบนี้เรียบร้อย น้ำมันร้อนแล้วก็เอาลงเทเลย ก็เกลี่ยๆนิดหน่อย ให้หอยไปอยู่ทั่วๆ ทีนี้ก็เอาไข่ ออกใส่ลงไปเลย เกลี่ยๆ ต้นหอมนิดหน่อย ถ้าเราใช้กระทะเคลือบนะมันก็ไม่ติดกระทะเลย สูตรแป้งที่พี่บ่าวทำเนี่ยด้านขอบๆนี้จะกรอบนะด้านในจะมีความนุ่ม เป็นที่น่าพอใจก็กลับด้านเลย ทีนี้ถ้าหากว่าเราต้องการกรอบมากนะก็กดให้เป็นชิ้นๆนะน้ำมันเนี่ยจะเข้าไปขอบๆแล้วก็จะมีความกรอบก่อนที่จะเอาขึ้นนะ เราก็พับไว้ด้านนี้สักครึ่งหนึ่ง เอาถั่วงอกใส่ลงไป ใส่ซีอิ๊วขาวหรือว่าน้ำปลาก็ได้ คนๆนิดหน่อยพอเข้ากัน ต้นหอม ปิดไฟได้เลย ถั่วงอกใส่ลงไปรองข้างล่างแล้วก็คลุกลงไปเลย เพิ่มถั่วงอกลงไป ตามด้วยต้นหอม เมนูหอยทอดก็ต้องกินกับน้ำจิ้มรสเด็ดพี่บ่าวจัดซอสพริกมังกรไฟบอกเลยเผ็ดจริงเผ็ดแซ่บถึงใจด้วยพริกถึง4สายพันธุ์นำมาหมักร่วมกับผักผลไม้สุกบดละเอียดเข้มข้นและสมุนไพรสูตรเฉพาะเพิ่มรสอร่อยนัวและหอมสมุนไพรเบาๆหน้าตาน่ากินแบบนี้ปุ๊บเข้าไป ราดฉ่ำๆซอสพริก ดูพี่น้อง และความน่ากินแบบนี้จัดไป แป้งกรอบๆมีความกรอบด้านในนุ่มแล้วก็กินคู่กับซอสพริกมังกรไฟที่มีความเผ็ดแล้วก็มีรสเปรี้ยวช่วยตัดความเลี่ยนของเมนูนี้ทำให้ได้รสชาติที่กลมกล่อมไม่เหมือนใครพี่บ่าวบอกเลยพี่น้องต้องลองสำหรับซอสพริกมังกรไฟพี่น้องกดดูได้ในตะกร้าด้านล่างขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่รับชมขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้อง